สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าวีระ ย้อนสว อ้างสารพัดไม่โหวตพิธา ที่ประยุทธ์ยึดอำนาจฉีกรัฐธรรมนูญ ยกมือให้ท่วมท้นเลย นายวีระสมความคิด เลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชัน โพสต์ข้อเขียนเรื่อง จะไม่ให้เชื่อว่าพวกสวที่งดออกเสียง ไม่ได้มีความเป็นกลางทางการเมืองได้อย่างไร ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวแสดงความคิดเห็นกรณีที่สวลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีโดยระบุว่า วันที่ 5 มิถุนายน 2562 สวเหล่านี้จำนวน 249 คนโหวตเลือกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี ได้อย่างไม่รู้สึกละอายแก่ใจใดๆทั้งสิ้น ทั้งที่ก็รู้ว่า หัวหน้ากบฏประยุทธ์เคยทำความผิดฐานเป็นกบฏต่อแผ่นดิน มีโทษตามความผิดอาญามาตรา 113 ซึ่งมีโทษหนักกว่าโทษในความผิดอาญามาตรา 112 ที่นำมาใช้ กล่าวหานายพิธา อย่างเทียบกันไม่ได้ ในครั้งนั้นบรรดาสวจำนวน 249 คน ไม่เห็นจะแสดงความรังเกียจผู้ที่เป็นกบฏแต่อย่างใด สวเหล่านั้น ไม่เห็นอ้างความเป็นกลางเช่นวันนี้ ทั้งที่สวส่วนใหญ่ก็ทราบดีว่าหัวหน้ากบฏประยุทธ์ได้กระทำความผิดอันร้ายแรงโทษฐานเป็นกบฏมีโทษสูงสุดถึงประหารชีวิต ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 113 เมื่อ 22 พฤษภาคม 2557 ด้วยการล้มล้างการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขทำการฉีกรัฐธรรมนูญฉบับปี 2550 ทิ้ง ทำให้เชื่อได้ว่าบรรดาสว ที่พวกกบฏมันแต่งตั้งขึ้นมานั้น ต้องตอบแทนผู้มีอำนาจที่แต่งตั้งมาด้วยการโหวตเลือกเอาหัวหน้ากบฏมาเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างท่วมท้น ทั้งที่หัวหน้ากบฏ ก็ไม่ได้ลงเลือกตั้งที่สำคัญประชาชนส่วนใหญ่ไม่ได้เลือกไม่ได้ต้องการให้หัวหน้ากบฏเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี ความคืบหน้าก้าวไกลยื่นแก้มาตรา 272 ปิดสวิตช์สวปัดแก้เกมโหวตนายกเสียงแข็งไม่ถอย 112 14 กรกฎาคม 2566 ที่รัฐสภาพรรคก้าวไกลนำโดยนายพิจารณ์ ชวพัฒนวงศ์รองหัวหน้าพรรคก้าวไกลนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคพร้อมด้วยสสพรรคก้าวไกล เข้ายื่นร่างกฎหมายแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 272 เพื่อยกเลิกอำนาจสวในการเลือกนายกรัฐมนตรีต่อนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎร นายวันมูฮัมหมัดกล่าวว่า ตนนั้นได้รับหนังสือจากพรรคก้าวไกลเพื่อขอให้ยกเลิกมาตรา 272 จากนี้จะให้เจ้าหน้าที่รัฐสภาตรวจสอบความถูกต้องครบถ้วนของรายชื่อและเอกสารดังกล่าวสิ่งที่แก้ไขจะต้องไม่ขัดรัฐธรรมนูญโดยจะดำเนินการให้เร็วที่สุดส่วนการนัดประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเป็นครั้งที่2กำหนดไว้ในวันที่ 19 กรกฎาคมเวลา 9:30 น.โดยวันนี้ตนได้ออกหนังสือเชิญสมาชิกรัฐสภามาประชุมแล้ว ด้านนายชัยธวัฒน์ตุลาธนกล่าวว่าสสพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาได้เข้าชื่อกันตามรัฐธรรมนูญเพื่อยื่นร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมีสาระสำคัญเสนอให้ยกเลิกมาตรา 272 ในบทเฉพาะกาลให้อำนาจวุฒิสภามีส่วนร่วม เลือกนายกรัฐมนตรีในการชั่วคราวซึ่งเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อคืนอำนาจการ เลือกนายกรัฐมนตรีให้กับประชาชนซึ่งก่อนหน้านี้เรียกกันว่าปิดสวิตช์สวสืบเนื่องจากการประชุมเมื่อวานคือ 13 กรกฎาคมที่ปรากฏชัดเจนว่ามีสวจำนวนมากงดออกเสียง 159 คนและไม่มาประชุมอีก 43 คนโดยหลายคนแสดงออกชัดเจนว่าไม่ประสงค์ที่จะใช้สิทธิ์เลือกนายกรัฐมนตรีความคืบหน้างานเข้าประธานกกต.และพวกตรวจแจ้งมาตรา 172 หลังส่งศาลรัฐธรรมนูญฟันพิธาปมหุ้นไอทีวี ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา 16:22 น.นายธนพล จิวจินดาในฐานะประชาชนเข้าพบพันตำรวจตรีประธานศรีหาพลสวสอบสวนสน.นางเลิ้งเพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับนายอิทธิพรบุญประคองประธานกกต.พร้อมกับพวกกกต.โดยกล่าวหาว่ากระทำผิดตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต 2561 มาตรา 172 เจ้าพนักงานของรัฐผู้ใดปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดในตำแหน่งหรือหน้าที่หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหรือหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต โดยรายละเอียดการแจ้งความระบุว่าตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง ประกาศให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นผู้ได้รับการเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อเมื่อ 19 มิถุนายน 2566 และนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ถูกร้องเรียนเกี่ยวกับการถือหุ้นบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชนต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง ต่อมาเมื่อ 12 กรกฎาคม 2566 ปรากฏว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีความเห็นว่าสมาชิกภาพของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ มีเหตุสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 มาตรา 101 วงเล็บ 6 ประกอบมาตรา 98 วงเล็บ 3 และส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาวินิจฉัยต่อไป รายละเอียดปรากฏตามข่าวสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ข่าวประชาสัมพันธ์เลขที่ข่าว 269/2566 วันที่เผยแพร่ 12 กรกฎาคม 2566 โดยตลอดระยะเวลาตั้งแต่ 14 พฤษภาคม ถึง 12 กรกฎาคม 2566 ได้ปรากฏข้อเท็จจริงข้อกฎหมายคำสั่งศาลฎีกาคำพิพากษาศาลปกครองที่เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา 98 วงเล็บ 3 สถานะลักษณะธุรกิจรายได้ประจำปี 2565 ของบริษัท ITV จำกัดมหาชนและคลิปบันทึกภาพและเสียงการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี 2566 ของบริษัท ITV จำกัดมหาชนเผยแพร่ต่อสาธารณะเรื่อยมาซึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งทราบถึงข้อเท็จจริงข้อกฎหมายคำสั่งศาลฎีกา คำพิพากษาศาลปกครองเกี่ยวกับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา 98 วงเล็บ 3 สถานะลักษณะธุรกิจรายได้ประจำปี 2565 ของบริษัท ITV จำกัดมหาชนและคลิปบันทึกภาพและเสียงการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี 2566 ของบริษัท ITV จำกัดมหาชนที่เผยแพร่ต่อสาธารณะทั้ง 5 รายการเป็นอย่างดีอยู่แล้วณขณะกระทำการพิจารณาความเห็นดังกล่าวข้างต้นความคืบหน้าสื่อนอกแห่เสนอข่าวพิธาชวดนายกชี้สวที่เห็นชอบอาจกลับลำครั้งหน้า 13 กรกฎาคมสำนักข่าวต่างประเทศรายงานข่าวว่าหลังพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหลังผลโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีวันนี้ไปไม่ถึงเก้าอี้ผู้นำฝ่ายบริหารโดยได้รับความเห็นชอบ 324 เสียงไม่เห็นชอบ 182 เสียงและงดออกเสียง 199 เสียงโดยมีสวให้ความเห็นชอบเพียง 13 เสียงเท่านั้น โดยสำนักข่าวรอยเตอร์คาดการณ์ว่า รัฐสภาน่าจะมีการประชุมในอาทิตย์หน้าและนายพิธาน่าจะได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง ส่วนสำนักข่าวอัลจาซีรารายงานข่าวว่าสวหลายคนคัดค้านพรรคก้าวไกลหลังมีนโยบายที่จะแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ทั้งนี้นายพิธายังมีคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญอยู่ระหว่างการพิจารณาโดยเฉพาะการแก้ไขกฎหมายฉบับดังกล่าวอาจจะเข้าข่ายล้มล้างการปกครองทั้งนี้การที่นายพิธาไม่สามารถชนะเสียงโหวตดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ ทำให้เกิดสภาวะเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนในประเทศไทยอีกด้วย ด้านสำนักข่าวการ์เดียนของอังกฤษรายงานว่ามีประชาชนออกมาแสดงความเห็น และชุมนุมเรียกร้องให้เคารพผลการเลือกตั้ง โดยนักวิเคราะห์ทางการเมืองเปิดเผยว่าพรรคก้าวไกลจะมีโอกาสยากมากที่จะชนะคะแนนโหวตนายกรอบสองและมีโอกาสที่สวซึ่งเห็นชอบนายพิธาจะถูกสวที่ไม่เห็นชอบโน้มน้าวใจไม่ให้โหวตรอบสองได้ สำหรับสำนักข่าวนิเคอิจากประเทศญี่ปุ่นชี้ว่านายพิธาไม่สามารถรวบรวมเสียงจาก2สภาได้ถึง375เสียง ซึ่งเป็นคะแนนเสียงที่จะชนะเป็นเสียงข้างมากได้ ให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคาดว่าการลงคะแนนใหม่จะมีขึ้นในวันที่ 19 กรกฎาคมนี้